ก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่ทาง FED กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เลยได้ว่าตีหนึ่งที่ผ่านมาเนาะทาง FED นะครับได้ปรับขึ้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่หลายคนคาดการเอาไว้นั่นเองในณขณะนี้นะครับก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ตอนปี สองพันแปด เลยนั่นเองในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเดือนธันวาคมยังมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting อีกหนึ่งครั้งนะครับในปีนี้เนาะก็คือวันที่ สิบสาม วันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับก็ยังไงรอจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Goldman Sachs ก็ได้ออกมาคาดการณ์อยู่แล้วนะฮะว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละในเดือนนี้เนาะซึ่งเดือนหน้าเขาคาดการณ์ว่าน่าที่จะอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดน้อยลง กว่าเดิมนะครับซึ่งเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าโอเค ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเป็นรอบที่สี่ติดต่อกันแล้วนั่นเองในณขณะนี้นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสองเดือนนี้หรือว่าเดือนนี้กับเดือนหน้านี่แหละว่าจะเติบโต สามสิบแปด เท่ากว่า เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมเหมือนอย่างอดีตที่ผ่านมาหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลเนาะก็ถ้าเราลงทุนในช่วงสองเดือนหลังของปีเนี่ยก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสละกันแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นเหมือนรอบก่อนๆหรือไม่ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะฮะยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆส่งกำลังใจให้นะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Vice President คุณคามาลาแฮร์ริสกันบ้างนะครับล่าสุดรัฐบาลไบเดนก็เตรียมที่จะอัดฉีดไม่รู้ว่าข่าวนี้จะทำให้ตลาดเกิดความคึกคักในอนาคตหรือไม่นะครับเพราะว่าเม็ดเงินก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะฮะสิบสาม billion นะหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆห้าแสนล้านบาทนั่นเองนะครับให้แก่ครอบครัวคนอเมริกันที่โอเคอาจที่จะมีรายได้ที่ไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของ น้ำมันที่แพงแล้วก็ค่าแก๊สที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าการอัดฉีดในครั้งนี้จะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับไม่รู้ว่านโยบายนี้จะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหนต่อตลาดหุ้น หรือว่าตลาดคริปโตอันนี้ก็ต้องรอจับตากันต่อไปหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้ว่าจะมีการช่วยเหลือ ค่อนข้างเยอะเนี่ยสิบสาม billion เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ Bitcoin Chart Puell Multiple กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาร์ตและการนอนที่พูดค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็ถือว่าตอนนี้หลุดออกมาจากโซนที่เป็นโซนสีเขียว เรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเฮได้แล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดโซนสีเขียวเมื่อไหร่หรือว่าคนขุดเหมืองดูเหมือนว่าจะเริ่มมีเห็นแสงสว่างไปอุโมงค์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ายับยุยี่ในเรื่องในเรื่องของการขุดเหมืองได้นั่นแหละหรือว่าการขุดบิตคอยน์ได้ได้นั่นแหละในรอบก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับมาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งหลุดออกจากโซนสีเขียวโซนตรงนี้นะครับซึ่งถ้ามันหลุดออกจากโซนสีเขียวเป็นไปได้ไหมที่มันจะเหมือนรอบก่อนๆที่ น่าที่จะมีความคึกคักกับราคาเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะฮะ ยังไงต้องพิจารณาแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่าเชื่ออย่าเชื่อใครทั้งนั้น เชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ คุณซีซี่นะครับ ซี อี โอ Binance นั่นเองนะครับ ก็เลยดูว่าล่าสุดได้โพสต์ทวิตนี้นะครับ Bitcoin ตอนปี สองพันสิบสี่ ราคาร่วงลงมานะครับ crash ไปถึง สองร้อย เหรียญนะครับ สองพันสิบแปด crash ลงมาถึง สามพัน เหรียญ สองพันยี่สิบสอง crash ลงมาจาก สามพัน เหรียญกลายเป็น สามหมื่น ถ้าเราดูเนาะ สองร้อย crash กลายเป็น สามพัน สามพัน crash หรือว่าราคาพังราคาร่วง ร่วงแล้วก็ยังเติบโตแบบ สามพัน กลายเป็น สองหมื่น อีก สี่ ปีล่ะ ตอนปี สองพันยี่สิบหก Bitcoin crash สองแสน หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้อนาคตอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Bitkub Coin กันบ้างนะครับ หรือว่าเหรียญคัพนั่นเองเนาะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาพุ่งมาแบบแปลกๆ อยู่อยู่ดีๆก็พุ่งเลยนะครับ กว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเขียวขจีอยู่พอสมควรสำหรับเหรียญคัพนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหรียญไทยเหรียญอื่นๆจะเขียวตามหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโซนหนึ่งก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไง หรือว่ามีข่าวอะไรจะบอก ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ แต่เท่าที่ผมดูใน Twitter ก็ มีคนทวีตมา แต่อันนี้มันไม่ Official นะ ยังไงเชื่อหูไว้หูนะฮะ เรียกได้ว่า Bitkub ก็มีแผนที่จะขยายไปใน Southeast Asia หรือว่า ขยาย Exchange ออกไปโซนแถบนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจริงๆแล้วข่าวนี้ข่าวที่ทาง Bitkub มีแผนที่จะขยายเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นๆ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นข่าวที่ใหม่อะไรแต่อย่างใดนะ แต่ก็ถือว่ามีเรื่องที่ค่อนข้างแปลกมานิดนึงเหมือนกันที่ราคาอยู่ดีๆก็กระโดดพุ่งขึ้นมายังไงก็ต้องรอจับตาสถานการณ์ช่วงนี้กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Zipmex กันบ้างนะครับ ก็ใกล้ที่จะปิดดีลนะครับ สำหรับดีลที่ค่อนข้างใหญ่นะ หนึ่งร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า สามพัน กว่าล้านบาทนั่นแหละนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ Official ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่นะ ยังไงต้องจับตาแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งถือว่าดีลนี้ จะได้รับการลงทุนนะครับโดย V Venture นั่นเองนะครับ ก็เป็นบริษัทของคุณเฉลิมชัยมหากิจสิรินะครับ ก็เป็นลูกของคุณประยุทธ์มหากิจสิรินะครับ หรือว่า เจ้าพ่อกาแฟหรือว่าเนสกาแฟนั่นแหละนะครับ ก็ซึ่งถ้าเดี๋ยวนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีก็น่าที่จะทำให้แฟนๆที่โอเค อาจที่จะยังถอนเงินไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับ คนที่มี exposure กับทาง Zipmex แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทาง Zipmex ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เร็วๆนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Arbitrum นะครับ ถือว่าเป็น Layer สอง ที่อยู่บน Ethereum เนาะ เรียกได้ว่าตอนนี้มีส่วนแบ่งในเรื่องของการทำ transaction กว่า หกสิบส องเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Arbitrum ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วกันเนาะที่คนที่เป็นแฟน eth เนี่ย ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ใช้งานเติบโตเพิ่มมากขึ้นถ้าเราดูนะเส้นสี น้ำเงินเข้มตรงนี้ก็คือเป็น transaction ที่อยู่บน Arbitrum นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้น และไอ้เส้นสีเหลืองๆตรงนี้ก็คือ Arbitrum Active User นะครับ พุ่งขึ้นมาเติบโตเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับ ซึ่งก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าคู่แข่งอย่าง Optimism หรือว่าเหรียญ โอ พี เนี่ยจะ ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ต้องไปรอดูว่าราคาของ โอ พี จะเป็นยังไงหลังจากนี้นั่นเองนะครับ แต่ดูเหมือนว่า Arbitrum จะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในณขณะนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น Arbitrum ยังไม่ได้มีเหรียญนะ แต่ในอนาคต ก็ คิดว่ามีอยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็รอรับ AirDrop กันแล้วกันสำหรับคนที่เข้าไปใช้งานนะครับ ยังไงก็รอจับตากันดูต่อไปแล้วกันสำหรับตัวโปรเจกต์นี้ที่ตอนนี้ กินส่วนแบ่งกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ บน Ethereum นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอ พูดถึงในเรื่องของชาร์ตนี้กันอีกสักนิดนึงแล้วกันน้องก็เมื่อคืนนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ถูกต้องไหมฮะ ก็ยังไงเวลาที่มีอีเวนต์ใหญ่ๆ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ ก็ดีนะครับ อาจที่จะพักดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าโลกคริปโตมันโหดนะฮะ ถ้าเราดู เรียกเดียวว่าสามเหลี่ยมเตรียมเบรกถูกต้องไหม มันเบรกทั้งคู่นะฮะ เบรกทั้งลงเบรกทั้งขึ้น เรียกได้ว่าเหมือนตึบเลยนะครับ ยังไงผมคิดว่าถ้าใครเทรดฟิวเจอร์ยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกัน ตลาดช่วงนี้ก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ ยังไงก็ขอให้ไม่โดน หรือว่าถ้าใครโดนกันไปแล้วก็เอาใจช่วยแล้วก็เริ่มกันใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรดบิตคอยน์ก็ยังไงอย่าลืมกดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูเนื้อหาพิเศษ Exclusive Content ต่างๆ ก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ